สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ชาติไทยก็ปรากฏขึ้นแล้วณเวลานี้มีรัฐบาลไหนในโลก ออกมา หาข้อแก้ตัวให้รัฐบาลลูกชายฮุนเซนดูได้เลยทุกวันทั้งนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกลาโหมซึ่งเคยเป็นเพื่อนอดีตเพื่อนฉันนะคะซึ่งเหล่านี้ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ชาติไทยข้อที่สี่ประชาชนไทยเกิดขึ้นในประเทศไทยวันนี้ประชาชนไทยถูกรัฐบาลลูกสาวทักษิณทำร้ายดิฉันใช้คำแรงเลยว่าทำร้าย ทำร้ายอย่างไรวันนี้หมอทั่วประเทศต้องออกมาปกปักตัวเองเพราะรัฐบาลนี้ให้รัฐมนตรีสาธารณสุขมาต่อสู้กับหมอซึ่งจะต้องเป็นคนวินิจฉัยโรคสมศักดิ์คุณเรียนวิศวะมาที่ลาดกระบังคุณเป็นหมอตรงไหนคุณมาต่อต้านการวินิจฉัยของแพทย์ทั่วประเทศไทยมันถูกต้องที่เขาจะลุกขึ้นมาคุณเป็นรัฐบาลที่ทำร้ายประชาชนแม้แต่หมอซึ่งเป็นคนที่เรียนเก่งที่สุดยังโดนทำร้ายเขาต้องลุกขึ้นมาสู้ปกปักวิชาชีพตัวเองแล้วชาวนาจะทำยังไงชาวนาซึ่งมีความรู้น้อยกว่าหมอความรู้น้อยกว่าทหารคนเรียนเก่งไปเป็นหมอคนเรียนเก่งไปเรียนโรงเรียนนายร้อยคนเรียนเก่งไปเป็น สารพัดแต่คนที่ไม่ไม่มีโอกาสได้เรียนมาทำไร่ทำนาไม่โดนทำร้ายหรอโดนแน่นอนประชาชนคนธรรมดาอย่างเราจะทำยังไงแน่นอนอ่ะมันเป็นความจำเป็นมันต้องลุกขึ้นมาปกปักพวกเรากันเอง เพราะฉะนั้นประเทศไทยคนไทยทุกวิชาชีพต้องเข้มแข็งค่ะ